เราจะทราบได้ยังไงว่าคอนเทนต์ที่เขียนขึ้นมาเนี่ยตรงใจลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วมันดีหรือว่าเป็นที่น่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ สิ่งที่เราจะสิ่งที่จะตอบเราได้เนี่ยก็คือการตอบสนองของลูกค้านั่นเอง การตอบสนองของลูกค้าตรงเนี้ยคือสิ่งที่บ่งบอกนะครับว่าคอนเทนต์นั้นดีหรือเปล่านะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคอนเทนต์นั้นดีหรือไม่จนกว่าเราจะเป็นคนเหมือนนำเสนอคอนเทนต์นั้นออกไป แล้วก็ดูการตอบสนองของลูกค้านะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยถ้าเรานะครับต้องการรู้ว่าคอนเทนต์ที่เขียนขึ้นมาตรงใจหรือเปล่า อย่างแรกเลยก็คือเราจำเป็นที่จะต้องรู้ด้วยว่าแล้วเราเนี่ยสร้างคอนเทนต์นั้นขึ้นมาเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับ จุดประสงค์อะไรที่เราต้องการจากลูกค้านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอันนึงก่อนที่เราจำเป็นต้องรู้เพื่อที่จะได้รู้ว่าคอนเทนต์นั้นดีหรือเปล่านะครับ เราต้องการให้คนมองเห็นจำนวนมากหรือสร้างการรับรู้หรือเปล่านะครับ หรือเป็นการสร้างแบรนด์ไหม เราต้องการคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นการเพิ่มการมีส่วนร่วม การมี engagement การที่มีจำนวนคนไลค์แชร์คอมเมนต์เยอะๆหรือเปล่านะครับ หรือเราต้องการ คอนเทนต์ที่สร้างลูกค้าและยอดขายนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะใช้ตัวชี้วัดที่แตกต่างกันนั่นเอง ซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยตัวคอนเทนต์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือคอนเทนต์ที่ ลูกค้าหยุดและอ่านนะครับ เป็นอันดับแรกก่อน แล้วก็ตัว ค่าสถิติชี้วัดนะครับ ที่เราใช้ก็คือตัวอัตราการคลิกทั้งหมดนั่นเอง ลูกค้าหยุดและอ่านโฆษณาของเราไหม หยุดดูไหม เขาเจอโฆษณาของเราใน New Feed เขาหยุดดูไหมนะครับ อันนี้เป็นตัวแรก แล้วก็อันดับที่สองคือเขาหยุดดูเสร็จเขาอ่านแล้วก็คลิกต่อไหมนะครับ เขาอ่านแล้วคลิกทักข้อความมาหาเราหรือเปล่า เขาอ่านเสร็จเขาคลิก ลิงก์มาเข้าชมเว็บไซต์ของเรา แล้วก็ทำรายการสั่งซื้อหรือเปล่า อันนี้เป็นตัววัด ประสิทธิภาพของคอนเทนต์ง่ายๆเลยนะครับ ว่าโฆษณาของเราถ้าเราอยากรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย ให้ไปดูตัวเลขสองตัวนี้ก่อน ถ้า ซี ที อาร์ ต่ำหมายความว่าลูกค้าเนี่ยไม่หยุดดูโฆษณาของเรา บางทีปัญหาจริงๆอาจจะเกิดจากการที่รูปภาพของเราไม่น่าสนใจมากพอ ประโยคจั่วหัวที่เราใช้นะครับ headline มันไม่น่าสนใจมากพอเป็นต้น หรืออย่างถ้าเขาหยุดอ่านแต่สุดท้ายอัตราการคลิกลิงก์มันต่ำ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของรายละเอียดของสิ่งที่เรานำเสนอในคอนเทนต์นะครับ ตัวสินค้าหรือบริการของเราอาจจะไม่น่าสนใจ เขาไม่รู้ว่าสินค้าและบริการของเราดียังไงเป็นต้น ตัวนี้ก็ใช้สถิติตัวนี้ในการตรวจสอบ เราก็จะสามารถนำมันไปแก้ไขปรับปรุง แล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ของเราได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ ด้วยค่าสถิติที่สอดคล้องกับ เป้าหมายที่ธุรกิจต้องการด้วย คือเรารู้แล้วว่าอ่ะโฆษณาของเรามีอัตราการคลิกที่สูง แล้วก็มีคนอ่านแล้วก็คลิกต่อจริง แต่คำถามคือที่มันถัดมานะครับ คือมันสอดคล้องกับ เป้าหมายของธุรกิจของเราไหมนะครับ อย่างเช่นถ้าตัวคอนเทนต์ของเราเป็นคอนเทนต์ที่แบบเน้นการสร้างแบรนด์นะครับ ต้องการเข้าถึงคนจำนวนมาก ต้องการสร้างการรับรู้ ตัวชี้วัดหนึ่งที่จะใช้ได้นะครับ ก็คือตัว ซี พี เอ็ม นั่นเอง หรือว่าตัว cost per thousand impression นะครับ ความหมายคร่าวๆเนี่ยก็คือโฆษณาของเราแสดงไป หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย เราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ตัวเลขเนี้ยมันจะบ่งบอกได้ว่าโฆษณาของเรามีราคาถูกหรือแพง แล้วก็ยิ่งตัวต้นทุนตัวนี้มันต่ำ ก็หมายความว่าโฆษณาของเราจะเข้าถึงคนจำนวนมากได้นะครับ แล้วก็ ในการวัดค่าสถิติตัวนี้มันสำคัญเพราะว่าเราต้องใช้ในการที่เราต้องใช้ balance ดูว่า เราจะใช้ค่าสถิติไหนนะครับ ในการวัดว่าโฆษณาของเรามีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเรากำหนดว่าโฆษณาของเราต้องการเข้าถึงคนที่เยอะ ถ้ามันเข้าถึงคนเยอะแล้ว แต่ว่าถึงแม้ว่า ซี ที อาร์ จะต่ำเนี่ย แต่ถ้ามันตรงตามเป้าหมายที่ธุรกิจของเราต้องการนะครับ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้มีปัญหานั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเลขนี้มันไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการเนี่ย เราถึงต้องไปแก้ไขต่อนะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้น หรืออย่างถ้าสมมุติ ตัวโฆษณาของเราต้องการการมีส่วนร่วมเป็นหลัก เราก็ต้องไปดูเรื่องของต้นทุนต่อการมีส่วนร่วมต่างๆนะครับ การไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นยังไง คิดออกมาเป็นต้นทุนมันคุ้มค่าไหมนะครับ หรือว่า สุดท้ายถ้าสมมุติ แคมเปญของเราเนี่ยต้องการในเรื่องของ สร้างผู้สนใจหรือว่าสร้างยอดขายนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าแล้วต้นทุนต่อการสร้างลูกค้าหรือว่าสร้างผู้สนใจสร้างลูกค้าแล้วก็การทำให้เกิดยอดขายเนี่ยเราจำเป็นต้องจ่ายค่าโฆษณาโดยปกติเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เป็นตัวชี้วัดอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นตัวชี้วัดที่เราใช้ควบคู่กับการ ตรวจสอบว่าคอนเทนต์นั้นมีประสิทธิภาพหรือเปล่า เหมือนยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติสินค้าและบริการสินค้าที่เราอยากจะขายนะครับ สมมติราคา สามร้อย บาท แล้วเราตั้งเป้าว่าจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ควรจะมีคนซื้อแล้ว ตรงนี้หมายความว่ายังไง ถ้าสมมุติเราทำแคมเปญออกไป แล้วคอนเทนต์มันได้ผลลัพธ์แบบนั้นจริงๆ ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าลูกค้าจะตัว ซี ที อาร์ จะต่ำนะครับ อย่างที่ได้อธิบายไปข้างต้นเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นแคมเปญเป็นโฆษณาที่มีประสิทธิภาพอยู่ดี แล้วก็ตัว ในการวัดคอนเทนต์ที่มีประสิทธิภาพว่าลูกค้าหยุดและอ่านเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่ตัวชี้วัดเพียงแค่เท่านั้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูค่าสถิติเหล่านี้นี่แหละ ว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายที่ธุรกิจของเราต้องการไหมนะครับ มันก็จะช่วยให้เรารู้ได้ว่าคอนเทนต์มันดีไหม แล้วก็มันได้เป้าหมายที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้เป็นหลักๆตรงนั้น นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด เราไม่มีทางรู้เลยว่าคอนเทนต์ไหนจะตรงใจลูกค้าจนกว่าจะได้นำเสนอคอนเทนต์นั้นออกไปจริงๆนะครับ หลายๆธุรกิจอาจจะคิดว่าเราไปจ่ายเงินจ้างเขียนคอนเทนต์ในราคาแพงๆนะครับ จ้างทำวิดีโอในราคาแพง แต่การที่เราจ้างการเขียนคอนเทนต์นะครับ จ้างทำวิดีโอในราคาแพง มันไม่ได้หมายความว่าคอนเทนต์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นที่น่าสนใจหรือว่าตรงใจลูกค้านะครับ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรานำเสนอคอนเทนต์นั้นออกไปแล้วถูกไหมครับ แล้วก็ตัวการตอบสนองของลูกค้าเนี่ยก็จะตอบสนองผ่าน จะบอกเราเนี่ยผ่านค่าสถิติต่างๆนั่นเองว่าหยุดดูไหมอ่านแล้วคลิกต่อไหม หรือว่าต้นทุนต่างๆมันได้ตามที่ผลลัพธ์ธุรกิจของเราต้องการหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้นะครับ ก็คือการขยันสร้างคอนเทนต์นั่นเอง ไม่ใช่คาดหวังว่าสร้างคอนเทนต์ชิ้นเดียวขึ้นมาปั๊บแล้วมันจะดี แต่นำเสนอคอนเทนต์ให้เยอะนะครับ แล้วก็ยิ่งเรานำเสนอคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่อยๆนำเสนอคอนเทนต์เป็นจำนวนมากนะครับ เราก็จะมีโอกาสเจอคอนเทนต์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราสร้างคอนเทนต์ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ตรงใจลูกค้าได้นะครับ